ไอรินจะมารีวิวความเปรี้ยวปรี๊ดปราด อืม แซ่บ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ LIN AROUND THE WORLD ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรไอรินจะมารีวิวเพื่อให้ดู ได้เห็นในแบบสไตล์ของไอรินเองค่ะ และใน อี พี นี้นะคะ ไอรินจะมารีวิวความเปรี้ยวปรี๊ดปราดบอกเลยว่าทีมงานทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าไอรินชอบมากค่ะ วันนี้ไอรินจะมารีวิวความเปรี้ยว ไปดูกันเลยว่าจะรอดไหม แต่บอกเลยว่าสบายสบาย เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง มาเลยค่ะ จานแรกคือมะยมดอง และจานที่สองนะคะ นี่เลยมะม่วงเปรี้ยว จานที่สามมะนาว ไปกินกันเลย นี่เลย กินให้ดูเลย อันนี้จะมีความเปรี้ยวหวานๆแล้วก็มีเม็ด แล้วก็มีเม็ด จานที่สองมะม่วง กรอบอร่อยด้วย ขอลองกินแบบ อืม แซ่บ ต่อไปเลย ตัวเด็ดมะนาว เยอะจริง มาเดี๋ยวลองกินแบบจิ้มเกลือพริกเกลือให้ดูก่อน นุ่มจะขมมาก อ่ะพี่มาชิมมาชิม มาเลยค่ะหนูโกหกกินเลยกินเลยแซ่บ <laughs> มันไม่เปรี้ยว นี่นี่พี่ พี่กินงั้นมันไม่ถึงใจเดี๋ยวหนูป้อน ก้มหน้าลงมา บอกเลย เออ
เชื่อไหม
นี่อันเนี้ย อันเนี้ยคือไม่เปรี้ยวเลยจริงๆ หนูแนะนำว่าให้พี่กินสดๆ พี่อันนี้พี่เชื่อหนูอันเนี้ยถึงใจกว่ามันไม่เปรี้ยวจริงๆ จริงๆ นะ อืม เฮ้ยทำไมหนูไม่เปรี้ยวอยู่คนเดียววะกินไปสองลูกอ่ะคือไม่เปรี้ยวเลยนะเป็นไง บอกแล้วว่าไม่เปรี้ยวทีมงานทำอะไรหนูไม่ได้ค่ะจัดไปเลยมีอะไรอีกเปล่า อะไรอ่ะ มะขาม มะขาม เปรี้ยวเลยเอาอะไรให้กินพุ่มกลับมา เปรี้ยวที่สุดมะนาวลำดับหนึ่งส่วนลำดับที่สองอันนี้ก็เปรี้ยวเปรี้ยวอยู่ส่วนลำดับที่สามลำดับสุดท้ายทุกคนอาจจะคิดว่ามะขามเปรี้ยวแต่จริงๆแล้วคือไม่เปรี้ยวเลยนี่เลยลำดับที่สามตกโหลก็คือมะม่วงไม่รู้สึกไม่ได้กลิ่นเปรี้ยวไม่มีอะไรเปรี้ยวเลย ขอลองกินแบบ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของเปรี้ยวในวันนี้และในครั้งหน้านะคะไอรินจะมารีวิวอะไรหรือว่าเพื่อนๆอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จะรีบพิงเหรอ ไม่เปรี้ยวค่ะ